สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูขั้นตอนการทำบ่อแหนแดงกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราเตรียมบ่อกันก่อนเลยนะคะ โดยขนทรายขนอิฐบล็อกนะคะ เข้าจัดทำเป็นบ่อนะคะ แล้วก็ปรับพื้นดินนะคะ ให้เสมอกันให้ทั่วหน้านะคะ วันนี้เราทำบ่อ4คูณ4เมตรนะคะ ผ้าใบวันนี้เราใช้ผ้าใบสีน้ำเงินนะคะ บางท่านก็จะใช้สีดำก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ ต่อไปนะคะเราก็เติมน้ำ แล้วเราก็เติมปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่เราใช้วันนี้ก็คือปุ๋ยขี้วัวนะคะ เราจะใช้เวลาการหมักนะคะ 1 คืนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาตัก ฝอยขี้ฝอยนะคะ ที่อยู่บนผิวน้ำออกให้หมดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็นำแหนนะคะมาลง ไว้ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะใช้แหน1กิโลนะคะ เมื่อเราลงแหนเสร็จนะคะ ก็หมดขั้นตอนการขยายแหนแล้วค่ะ แล้วอีก1สัปดาห์เรามาคอยดูกันนะคะว่าเขาจะขยายได้เท่าไหร่ วันนี้สวัสดีค่ะ